สวัสดีครับ พวกเรากี่หมื่นฟ้า
อุ้ย
มีเสียงเชียร์ด้วยครับ
แฟนคลับเชียร์อยากถามความรู้สึกรู้สึกยังไงที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของ ICONSIAM PrideMonth ในปีนี้
ครับก็เป็นรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเรามากๆเลยครับ ที่จะได้มาแบบได้เจอพี่ๆแฟนๆแล้วก็แบบได้มาเล่นกิจกรรมพี่ๆแฟนๆครับผมก็คือแบบวันนี้ก็จะเป็นแบบงาน fan meet ของเรานะครับเราก็จะได้แบบโชว์แล้วก็มาเล่นกิจกรรมกับพี่ๆทุกคนเลยครับแล้วก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ดีในวัน Pride Month ด้วยครับที่เราจะได้เฉลิมฉลองความเป็นตัวเองในแบบของตัวเราด้วยครับ
ค่ะซีรีส์ของเราอ่ะถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่พูดถึงความหลากหลายทางเพศเนาะเราอ่ะมีแบบเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจหรืออะไรฝากถึงเดือน Pride Month นี้บ้าง
ครับผมก็พวกเราก็ขอเป็นอีกเสียงหนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบซีรีส์ที่เราเล่นเนี่ยก็แบบมีการแสดงถึงแบบความที่แบบกล้าเป็นตัวเองแล้วก็เรียกว่าไงอะความกล้าเป็นตัวเองแล้วก็แบบความหลากหลายอะครับก็อยากจะฝากถึงพี่ๆทุกคนนะครับว่าแบบว่าอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นตัวเองได้เลยครับ เพราะว่าแบบมันไม่มีความแบบไม่มีผิดครับก็ทุกคนก็เป็นตัวเองได้เต็มที่เลยนะครับ
พูดถึง photocard ที่เราทำกันในวันนี้ เป็นครั้งแรกกับของกลุ่มเราแล้วก็ทำกับ ICONSIAM มีความพิเศษยังไง แล้วก็อยากให้แฟนๆจดจำอะไรจากงานนี้บ้าง
ครับผมก็ตัว photocard นะครับก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ collab กับทาง ICONSIAM ครับก็คือตัวการ์ดเนี่ยชุดที่พวกเราใส่ก็คือจะแบบมีสีสันที่สดใส แล้วก็คือตัว box set เนี่ยก็คือแบบคือสีสันก็สดใสเหมือนกัน
ใช่
คือทั้งข้างนอกข้างในคือสดใสหมดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งแบบเหมือนกล่องสุ่มเลยคือการ์ดที่
เรียกว่า Secret
มี secret ออกมา แต่ตัว secret เนี่ยจะแบบ
มีลายเซ็นด้วย
มีลายเซ็น ซึ่งวัสดุที่ทำตัว secret นะครับก็จะไม่เหมือนกับตัวอื่นเหมือนกัน
ใช่
จะแบบเป็นแบบจะแบบวาวๆหน่อย เป็นแบบมันๆเป็นอะไรนะ
PVC อะ
PVC
ใช่แล้วก็
ใช่ไหม
เรียกว่ามีความแบบแข็งแข็งที่แบบว่าให้มันแข็งแรง
ใช่ แบบว่าวิบวับวิบวับ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงตอนบรรยากาศการถ่ายทำ
ชื่องาน
เดี๋ยวฝากชื่องาน
อ๋อครับผมงั้นเอาเป็นสวัสดีครับพวกเรากี่หมื่นฟ้าแล้วเราอยู่ในงานไหมครับ
ฝากงานนี้หน่อย
ขอฝากงานได้ครับผมครับก็ขอฝากงาน ICONSIAM 3 2 1ครับก็ขอฝากงาน ICONSIAM Pride Out Louder ปี 2025 ด้วยนะครับ
เย้
เย้
อันนี้เรียกว่าเป็นการรวมตัวกันครบ7คนในรอบ
ไม่นานครับจริงๆ
ไม่นานครับไม่นาน
สำหรับที่แฟนๆ
สำหรับเมืองไทยก็ถือว่า
นาน
นาน
มาก
โหสุดท้ายนี่คือ
แฟนมีไหม
ใช่ไม่
ไทยปะ
Final EP หรือเปล่าแบบ Special EP 3
Special
ใช่ไหม
หรอไม่มันมีเหมือนหลังจากนี้ปะ
Special EP Final
fan meet มันหลัง special
ไม่ Special หลัง
หมายถึงว่าในไทยใช่ไหม
ในไทยหรือว่า fan meet หลังเหรอ
งั้นก็เป็นว่า fan meet ล่าสุด
สักเรียกว่าผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่นานพอสมควร
ใช่ครับใช่
อืม
เป็นยังไงไหมตื่นเต้นกลับมารวมตัวกันเพื่อเจอแบบแฟนๆชาวไทย
อุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็คือเอาจริงๆแบบเป็นครั้งแรกเลยที่เราแบบได้มารวมตัวแบบนี้ด้วยกันอยู่ที่ไทยครับ ก็แบบคิดถึงในความดื้อและความซนของแบบน้องๆทุกคนเลยครับ
ใช่ยกเว้นกล้องคนหนึ่งเพราะว่ากล้องแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยที่สุดใน
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่คือตัวพี่อะเรียบร้อยสุดแต่ตัวน้องอะไม่เรียบร้อยเลยดื้อมากคือวันนี้แกล้งพี่ไปประมาณ50 รอบแล้ว แต่งหน้าก็ยังแกล้งพี่อยู่
ไม่ได้แกล้งเลย
ใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ผมแกล้งพี่อยู่แล้วโบ
นี่แหละ Yeah
อย่า
น้องไม่มีพวกเลยเหรอคุณมีพวก
แต่ผมก็เห็นแบบพี่โทแกล้งกล้อง
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ฝั่งนี้เป็นทีมกล้องแน่นอน
แต่พี่ก้องแกล้งเยอะกว่า
ใช่ใช่
เรียบร้อย
โอ้โหน้องชาย
ไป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 ตรงนู้นไปตรงนู้นโอเคมา
ไม่เอาสิ
อย่างนั้นเลยดิ แต่จริงๆว่าล่าสุดพวกคุณก็เพิ่งแบบไป fan meet ต่างประเทศรวมตัวมา
ใช่ครับ
สนุกไหม
อุ้ยสนุกมากๆเลยครับผม ได้เจอพี่ๆแฟน inter fan เยอะมากเลย แล้วคือแบบได้ยินเสียงเชียร์ของพี่ๆแบบดังมาก ดังแบบ
ก็คือ
ลั่นฮอเลยตึกสั่นเลยครับ
อุ้ย
จริงป่ะ
จริง จริง ๆ แล้วคือแบบเราแบบได้ไปทำกิจกรรมด้วย
ใช่
สนุกมากๆครับ ก็คือแบบมันจะมีวันว่างของพวกเราวันหนึ่งอยู่
เราก็เรียกว่าไปเรียนรู้ culture
ใช่ครับแบบได้ไปลองกินอาหารแบบได้ไปเที่ยวแล้วก็แบบได้ไปเดินเล่นครับ คือบรรยากาศที่นั่นแบบดีมากๆเลยครับแล้วก็แบบต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆมากเลยครับที่มอบความรักให้กับพวกเราครับผมก็คือแบบเราเข้าไปปั๊บเจอแบบแฟนโปรเจกต์เลย
อ๋อใช่
ใช่
แบบพี่ๆน่ารักมากเลยครับแล้วก็แบบขอบคุณพี่ๆมากจริงๆเลยครับที่แบบมาหาพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวกี่หมื่นฟ้าครับ
ใช่ครับ
ถามน้องเล็กสุดดีกว่าแพทติเป็นไงคะ ไป fan meet กับพี่ๆเป็นยังไงบ้าง
ไหนแบบว่าพี่ๆเลี้ยงดูดีหรือเปล่าไหนลองเล่าสิ
ก็ fan meet ต่างประเทศครั้งแรกนะครับก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ต้องแบบวันที่แบบว่างนี่ก็คือแบบได้เที่ยวกับพี่ๆเต็มที่เลย แล้วก็มี
น่ารักมาก
พี่ๆน่ารักมากแบบช่วยกันเลี้ยงผม หรือว่าผมเลี้ยงพี่ก็ไม่รู้
บอกพี่ๆไปเลยว่าพี่ตีเลี้ยงดีขนาดไหน
โอ้โห
เอาดีกว่าการไปครั้งนี้เราคิดว่าใน 6 คนใครคือคนที่เราพึ่งพิงได้ที่สุดถ้าเกิดเราตกระกำลำบาก
ทวัด
ใครนะครับ
ถ้าเราลำบากเราจะเลือกพึ่งพิงใคร
พี่ตีพี่ตี
อาจจะเป็น
พี่ตีหรือเปล่า
อาจจะเป็นพี่เซฟ
เฮ้ย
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 เป็นคนเดียวที่อยู่กับผม
เป็นคนเดียวที่อยู่โอ้
ฮะแน่ใจ
เอาแล้ว
เอาแล้วที่ว่าเราไปด้วยกันล่ะ
ถ่ายรูปด้วยกัน
ที่พี่ถ่ายรูปให้อ่ะ
พี่เซฟนอนกับผมอุ้ย
อ๋อ
คุณดูฝั่งนู้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไม่พอใจแล้วนะ
อะไรครับ
ขอโทษครับ
ดีดีนะครับ
แต่ทุกคนก็ดูแลดีหมดแต่พี่เซฟพิเศษหน่อย
เรียกได้ว่าถ้าเรามีปัญหาเราจะโทรหาพี่เซฟคนแรกเพื่อมาช่วยเรา
ใช่ครับใช่
มันก็เหมือนเรียกว่าแบบว่าเป็นน้องเล็กไงแล้วเราก็แบบเอ็นดูก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ก็แบบเรียกว่าทุกคนก็ช่วยๆกันแบบว่าคอยดูแลน้องแพทจีครับ
แล้วติกับป๋อล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ไปแบบรวมกับเพื่อนๆมากัน
สนุกนะฮะ
สนุกครับใช่ก็
อ่ะยังไงคะสนุกเลย
ไม่ก็ได้กลับไปร้องเพลงกับพี่ๆทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ เหมือน ได้กลับไปดื้อกันอีกครั้งหนึ่ง
อุ้ย
ไม่จริง
ตีอะดื้อคนเดียวเลย
ใช่
เอาจริงๆพวกพี่เรียบร้อยอยู่คนเดียว
ไม่จริงนะพอไปถึงที่ตปทแล้วเนี่ยคือพวกเราแบบทำคอนเทนต์กันแล้วแบบตีนี่คือเรียกพี่ๆมาทำคอนเทนต์ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่แล้ว
คอนเทนต์อะไรนะ
ฮะ
คอนเทนต์อะไร
เออนั่นสิคอนเทนต์อะไรนะ เดี๋ยวต้องรอดูเรายังไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงเลยใช่
ใช่
แต่ว่าสนุกครับไป
ไอ้นั่นเหรอ
อันนั้นแหละ
ยังไม่ได้ AirDrop ให้
จริง
ทีมงานเลย
ได้ไป enjoy กับเพื่อนๆได้ไปเที่ยวนู่นนี่
อ่ะแล้วอุกับเซฟอะคะ
อะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ มันครับ มันมากเอ้า
ใช่ครับ แล้วก็เรียกว่าแบบ พี่ๆต้อนรับดี ใช่ แล้วก็แบบว่า enjoy กับพวกเรามากไม่ว่าแบบว่าเพลงไหนหรือว่าโชว์ไหนที่แบบพวกเราขึ้นไปโชว์ก็แบบว่าพี่ๆก็ส่ง
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ส่งเสียงให้แบบพวกเรากันแบบเยอะมากดังมาก
เอาจริงแบบรู้สึกอบอุ่นมากครับที่ไปเพราะว่า คือแบบว่าพี่ๆเขาแบบว่า คอยแบบเพื่ออะไรแบบถึงเราจะไม่ตลกอะไรเงี้ยเขาจะขำให้ ด้วยอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเช่นที่เราคิดว่าเราทำแล้วไม่ตลก
大家好
อะไรนะ
大家好
ไม่ใช่ยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อ
ไม่เคยทำ
พี่ทำ
จริงปะ
เออที่พี่ทำอย่างเงี้ย
ว่าพี่อู๋กะแบบว่าอันนั้นคือจริงจังปะตอนที่ทำอ่ะ
อันไหน
ที่มีแนะนำตัว
แนะนำตัว
ตัว
ผมว่าพี่อู๋ทำอะไรก็ตลก
ไม่พี่เจิ้นนี่เป็นล่าม
อ๋อ
แต่จริงพี่อู๋ทำอะไรก็ตลกอยู่แล้ว
ใช่
เออ
ฮะ
แต่ไม่ตลอดนะ
เฮ้ย
จริงหรือ
แต่ค่อนข้างที่จะบ่อย
เนี่ยอันเนี้ยตลก
จริงด้วยค่ะเซฟอู๋ทำอะไรก็ตลกหรือเปล่า
เอาจริงๆก็ฉันก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าก็น่ารักดีใช่ว่าแบบว่าเป็นมุมที่แบบคลายเครียด
อ๋อ
ไม่เครียดเลย
เหี้ยวะ
แล้วโทมัสกล้องอะค่ะเป็นยังไง
ครับผมก็สนุกครับได้ไปกับแบบว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยเพราะว่าเราแบบไม่ได้รวมตัวกันมาเป็นเวลา นานพอสมควรเลยแหละก็ดีใจที่แบบได้กลับมารวมตัวกันก็คือ รู้สึกว่าพวกเราก็ยัง มีความคิดเหมือนเดิมที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าลักษณะนิสัยเหมือนกันแล้วพอมาอยู่รวมตัวกันมันก็เลย enjoy เป็นพิเศษครับ
อบอุ่นนะอบอุ่น
จริง
อบอุ่น
แล้วแบบพี่ๆเป็นแฟนก็แบบว่า ส่งเสียงเชียร์พวกเราตลอดแบบมีเพลงหนึงที่เราแบบร้องที่แบบไม่ใช่เพลงภาษาไทยด้วย
อ่า
ปูนี่
ถึงพวกเราจะร้องผิดร้องถูกแต่ว่าแบบพี่ๆเขาก็แบบว่า
ช่วยร้อง
เราสุดท้ายว่าเก่งมากเก่งมากก็คือแบบพี่ๆเขาแบบให้กำลังใจพวกเราด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อยากถามว่าเพื่อนๆรู้สึกแบบอิจฉากล้องไหมเวลาเขาไปไหนเขามีแฟนคลับโนหนึ่งบินตามเขาไปด้วยตลอด
แฟนคลับโนหนึ่งเหรอครับ
รู้จักแฟนคลับโนหนึ่งของ
พี่ก้องทำให้ดูหน่อยดิ
อ๋อ
รู้จักดีเลยฮะ
ขอที่หน่อยครับ
ทำไมคะ
อ๋อละ
สมมติอันนี้เป็นกล้อง
ชื่อเหรอ
เซฟมีแฟนคลับโนหนึ่งไหมคะ
ครับผมก็แบบอยาก support น้องอยู่ตลอดครับผมแบบคือวันนั้นก็เห็นว่าเออแบบน้องแบบไปโซโล่งานเดี่ยวอย่างนี้ก็แบบอยาก support ครับ
แล้วทีมอื่นนะทีมอื่นมีแฟนคลับโนหนึ่งไหม
มีฮะมีหรือเปล่า
อุ้ย bro คิดท่ายังคิดท่ายัง
ท่าไหน
อยากได้เสื้อเหรอ
เอออยากได้เสื้อเหมือนกัน
แล้วคุณอยากใส่ของใครล่ะคะ
ฮะ
คุณอยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใครล่ะคะ
เดี๋ยวเป็นแฟนคลับโนหนึ่งพี่ป๋อ
เอ
ว่าแบบ
แล้วเอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อยาก
ขอท่าหน่อยได้ปะ
แฟนคลับโนหนึ่งของแต่ละคนหน่อยถ้าเป็นแฟนคลับโนหนึ่งขอท่าแบบนี้แล้วน้องตีจะมีแฟนคลับโนหนึ่งไหมล่ะ
อุ้ยเออ
โอ้ยเดี๋ยวเป็นให้เลย
อ่ะเป็นได้เลย
เออ
ไหนทำไงเออ
เออ
นี่
เออ
แล้วนู่นนะครับอยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใครหรือเปล่า
โบคาดหวังนะคาดหวังนะ
ก็ต้องของน้องเซฟไปแล้ว
เฮ้ย
ใครไปได้ล่ะ
แฟนคลับโนหนึ่งของเหมียวต้องทำท่าเหมียวปะ
คืออาจจะไม่เหมียวไงผมจะแบบนี่โชว์เสื้อ
อ๋อถอดเสื้อแล้วก็โชว์เสื้อ
แล้วเราเซฟล่ะ
ของเซฟเหรอ ก็เป็นขับโนหนึ่งพี่อู๋ใช่ไหมพี่อู๋ต้องนี้เลย ดึงออกมาปึ๊บอย่างนี้
ร้อนเหรอลูก
นี่
เออเฮ้ย
นี่โอ้โห
แล้วแพทอะมีปะ
แล้วแพทอ่ะแพทจะถ้าเลือกได้อยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใคร
ก็
พี่บอก
ไม่ได้เราที่คุณมีเราเรียกอะ
อาจจะเป็น
แฟนคลับโนหนึ่งพี่ออฟละกัน
ครับ
ถ้าเป็นแฟนคลับโนหนึ่งพี่ออฟชัดจะทำไงโยนทิ้งเลยเหรอ
ไม่ใช่โยนให้ทุกคนเห็น
ไม่เขาเรียกว่าชูหรือเปล่า
ชูชู
ใช่
ชูอันนี้เรียกว่าชูอันนี้เรียกว่าชู
ท่าชูแบบ
คือถอดมาแล้วก็วิ่งสไลด์เข่าทีนึงก่อน
แบบว่า my father
Yeah.
เนาะเดือนนี้นอกจากจะเป็น Pride Month แล้ว ก็มีแบบเดือนที่เขาจะเปิดตัวอะไรก็ไม่รู้หกคน
เฮ้ย
ขอ spoil จากเจ็ดหนุ่มหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอครับ
มีอะไรอะ
ไม่รู้เรื่องเลยของคนคืออะไรเหรอครับ
ของคนอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ขอ spoil หน่อยสิบอยแบนด์ดูมันดีมีใคร spoil อ่ะทีละคนเลยละกัน
อ๋อ
เวลาเข้าห้องดำจะได้เป็นหมู่คณะ
จริง
จริงเอาเลยติเริ่ม
มีแบบมีคนหนึ่งที่เขาแบบ เป็นพ่อครูใช่คนนั้นอยู่หนึ่งในบอยแบนด์นะ
เฉลยไป
อันนี้ไม่น่าเชื่อสุดแล้ว
จริง
สามคำอะเออ
ๆสามคำสำหรับคนในบอยแบนด์
รวมภาพรวม
เท่มากๆ
อ่ะพี่ป๋อ
เด็กที่สุด
มีสีผม
โอ้ย
ต้องเจอแล้ว
อ่ะ
นั่นไง
ไหน
สีแดง
สีแดง
อุ้ย
ไม่ใช่เราแล้ว
อาจจะเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่า
เฮ้ย จะไปบอกเขาสิ อ่ะพี่อู๋ต่อเลย
อ่ะสามคำสามคำ
สามคำเหรอ
อืม
เฟี้ยว
เออ
อ๋อมีใคร
พูดชื่อไปเลยถ้ามันยาก
เฟี้ยวเฟี้ยวครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวครับ
เฟี้ยว
เฟี้ยวเฟี้ยวครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยว
ฮะ
ฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวมาก
เฟี้ยวฟ้าวมากเฟี้ยวฟ้าวมาก
แพทเวลากระซิบมันเข้าไมค์แล้วลูก
ไม่
แพท
พูดเล่นไงพูดเล่น
แต่เข้าหมดเลยนะ
พูดเล่น
แพทพูดชื่อด้วยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ย
พูดเล่น
จริงปะ
จริง
เฮ้ยคนนั้นมีด้วยเหรอ
เฮ้ย
แปลว่าแพท
พี่ป๋ออย่าทำอย่างนี้สิ
แต่ว่าแต่ไม่เป็นไร
กล้องจีโร่นะ
เชื่อใจน้องแพทเพราะมันไม่มีชื่อ
ไม่ อ่ะผม spoil สองคนแล้วกัน คนแรกพี่ก้าละเออ
ไม่เอาอันนี้วงนี้ไม่ได้วงนี้
มุกนี้บ่อยแล้วมุกนี้บ่อยแล้ว
เบิร์ดอะเยอะ
ไม่ได้อาเซฟดีกว่าพี่อู๋เชื่อไม่ได้แล้วหนึ่ง
สามคำ
สามคำเท่มาก
เออ
ผมจะ
แสดงว่าวงนี้ไม่มีพี่อู๋แน่นอน
ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไง
อุ้ยพี่อู
ไม่เป็นตัวเองเลยนะพี่อู๋
โอ้เป็นไรเป็นไร
เนี่ยเขาหมดจริงจังซะงั้น
ไม่เพราะว่ามีถ้าพี่อู๋ไม่อยู่วงนี้น้องเซฟชมคนอื่นประเทศมากพี่อู๋ก็คือนอยแล้วนะเมื่อกี้หนึ่ง
โอ้ใช่
นอยแล้วนะ
แต่
เซฟก็ต้องชมพี่ๆคนอื่น
ใช่ใช่
แต่นอยแล้วนะนอยแล้วนะ
อุ้ยหน้าตึงมากเลยโบไปแล้ว
ไม่ผมไปฉีดโบมา
ไม่แล้วชม
โบตรงไหนอะ
ฮะ
โบตรงไหน
โบมัดโบมัดโบมัด
อ่ะโฟมัสเร็วโฟมัส
สามคำ
อ่า
ไม่รู้เรื่อง
เออ
ไม่ spoil
เกินแล้วอันนั้นมัน
เราใช่ไหมที่ไม่รู้เรื่อง
ใช่ เราไม่บอก
อ่า
รอติดตาม
<laughs>
เร็วๆนี้ ประกาศแล้ว
จริงเหรอ ยัง
ไม่ประกาศแบบไม่เข้าไอ้นี่ไง
เร็วๆนี้ประกาศแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ประกาศแล้ว
ผมไม่เกี่ยว
แล้ววันนั้นเรามีตารางงานปะ
เออ
ที่เท่าไหร่นะ
ต้องไปเช็คครับ ไม่แน่ใจ
ยี่อะไรนะปลายเดือน
เขาบอกใช่ไหม เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
เอาเคยไม่ได้
อุ้ย
ประกาศแล้วไม่ใช่เหรอ ประกาศแล้ว
แต่ว่าแอบเห็นตาราง
มีคนมารอลุ้นเร็วๆรีบ
แอบเห็นตารางงานนะ
ใช่เห็นแล้วเหมือนกัน
หยุด
ตารางงานใคร
ก่อนที่จะไปห้อง
ไม่ที่เขาประกาศไปอ่ะ
ใช่เขาไม่เขาประกาศลงไปใน
ก่อนที่จะไปห้องดำทั้งหมด อ่ะให้น้องก้อง spoil สุดท้าย
ผมไม่เกี่ยวครับ
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว
โอเคอ่ะสุดท้ายให้ฝากแฟนๆหน่อยนะ
ครับผมก็ขอฝากงาน เอ๊ะ3 2 1ครับก็พวกเราขอฝากงาน ICONSIAM Pride Out Louder 2025 ด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ใน PrideMonth นะครับ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆ We wish you all the best นะครับ แล้วก็ขอฝากแก๊งพวกเราด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้าครับผม
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะฝากกี่หมื่นฟ้าหน่อยไหม
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อว่ากี่หมื่นฟ้านะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับผมเป็นเวอร์ชัน uncut แล้วก็สามารถดูแบบ original ได้ที่ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับ แล้วก็ขอฝากติดตาม ซีรีส์และโปรเจกต์ ในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็กี่หมื่นฟ้าเนี่ย
อืม
คือมันไม่ได้แบบมี fan meet แค่นี้นะ เรายังแบบมีโปรเจกต์กี่หมื่นฟ้าที่ไปญี่ปุ่นด้วย อ่ะแต่ขอ spoil ไว้ว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นแล้วกัน มีอีกที่เราได้รวมตัวกัน7คน
มีฟิลิปปินส์
นี่บอกได้เลยไหมฟิลิปปินส์เนี่ย
บอกได้แล้ว
ปารีส
แล้วมีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
มีปารีส
เออมีปารีสด้วย
ไม่มันมีอีกอันนึงที่เราไปอะแต่เขายังไม่ประกาศ
เรียกว่าไป
ใช่ไหม
ติดตามเอาที่ดูมันดีเนาะ
อ๋อใช่มีอันนึงที่ยังไม่ได้ประกาศ
ใช่
อ๋อใช่ครับรอติดตามนะครับทุกคน
นี่ไงเดี๋ยว
เรียบร้อยหนึ่งค่ะเข้าไปเลย ก็บอกว่ากระซิบแล้วมันเข้ามา
ยังหรอเกือบพูดแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เมื่อกี้ว่องพูดอะไรครับทุกคนได้ยินหรือเปล่า
ว่าเฮ้ยพี่พูดได้เหรอ